สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ มาครับกินข้าวนํากันครับนี่ครับมื้อนี้จัดตำบักถั่วครับเพื่อนๆทุกคนครับ บอกแล้วก็ลุยเลยครับ กินตำถั่วนํากันเด้อครับเด้อเพื่อนๆทุกคนครับ ตำบักถั่วครับปลาแห้งทอดครับ นี่ครับตำใส่พริกแห้งเด้อเพื่อนๆทุกคนครับ มื้อนี้บ่มีโอทีครับ โอทีก็จะแม่นปล่อยยากยากอยู่บริษัทกันเลย อาทิตย์หนึ่งในเฮ็ดโอทีอยู่มื้อหนึ่งครับ มาเพื่อนๆทุกคนครับตำถั่วครับผักคันจองครับ ใส่พริกแห้งกับเผ็ดอยู่เลยครับ สุดยอด ปลาแห้งครับ แซ่บมากเลย ถ้าเป็นพวกปลาปิ้งนี่บอกเลยครับ ปลาสดๆ จากธรรมชาติมาปิ้ง กินกับตำบักถั่วครับ สุดอยู่บ่องหั้นล่ะครับ นี่ครับ บ่ต้องย้านก้างครับ ปลาแห้งทอดนี่ ทอดกรอบๆ นี่กินได้เบิดครับ ทั้งก้าง ทั้งหัว ทั้งหาง ทั้งโตครับ มาครับเพื่อนๆ ทุกคนครับ เนี่ยครับ กับข้าวยามมื้อแลงครับ แล้วแลงครับ ตำบักถั่วครับ อาหารอีสานบ้านเฮาบอกเลยครับ สุดยอด แซ่บๆ นำกันครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย